นะคะรับสายก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบิ๊กเจต
ครับ
ไอ้ปีที่ท่ามานี่นี่ไอ้รวยต้นนั้นถ้าไอ้ขวดหนึ่งขวดประมาณกี่บาท
ขวด690ค่ะผี <coughs> มีโปรซีซ่อง้
ไอ เอาไอ้ผีขวดหนึ่งลงจ่ายก้อนมาบิ๊กกับต่างดินได้ใช่ไหมบิ๊กนุ
ได้ค่ะได้
นะได้
เห็นตาเอว่ามันทำให้ใบแข็งแรง
ใช่ค่ะผีชีดได้ถังดินถังใบผีเอาผสมได้เลยนะ
นั่นในมันถึงกับผีเละอยู่ของตาเอว่าขำกันเลยถึงผีว่าเออลองเอามามิกว่าช่วงนี้คนตกผมยากแม่งไม่ค่อยได้จี้นะบิ๊กเจ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาขวดเดียวใช่ไหมไม่เอาซองแทบนึงใช่ไหม
เอาขวดเดียวขวดเดียว
ได้ได้ได้ขวดเดียว690นะ
ได้โอเคถึงกับบิ๊กนุ
ได้
ครับ
ผีทำนี้ที่ถ้าว่าเราบำรุงปุ๋ยทางดินนั้นที่ใช้รู้ได้บิ๊กนุ
ตอนไหน
ไอตอนเนี้ยตอนเดี๋ยวว่าตอนเราต่ำใบอยู่เนี้ยใช่ปอยาใช่ปอยา
<laughs> จะรีบเอาใบไหมล่ะ
ไอตอนนี้ใบต่ำตาแก่เลยบิ๊กนุ
อ่า
จุดเละจุดเละ
เพราะงั้นก็ไม่ต้องรีบเอาใบแล้วก็ใช้ ไอ้ธรรมดาไป สู่เสมอก็ได้ อ่า
เห็นบิ๊กนุท่านนึกไม่ออกอ่ะหันไปหาซัมเมอร์ใช่ไหม
นะเสมอก็ได้แต่ว่า
<laughs> เรียกว่า
ถ้าเราไม่รีบอ่ะถ้าเราไม่รีบอ่ะแต่ถ้าเรารีบทำใบ
ไม่
นะถ้ารีบทำ
ไม่รีบไม่รีบ
ถ้ารีบทำใบก็กระแทกด้วยนั่นแหละยูเรียหนึ่งส่วน เสมอสามส่วนนะ
ได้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 
นะแต่ถ้าหากว่าไม่รีบก็นั่นแหละเสมอไปไม่ใช่บำรุงทั้งกิ่งทั้งอะไรไปด้วยเนาะช่วงนี้
มือ ได้ได้
เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ ช่วงนี้ฝนมันตกใช่ไหมทางของพี่อ่ะ
ครับตกตกตก
อ่า ฝนตกฝนตกก็ปุ๋ยทางดินก็นั่นแหละเสมอนั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็นยูเรียโดดอ่ะถ้าเป็น46โดดอ่ะมันจะผมกลัวใบมันอ่อนแล้วเดี๋ยวไอ้แมงไอ้นี่มันจะลงไอ้เพี้ยมันจะลง เนาะ
มันปีกระตามมาวันนั้นเลยเพื่อว่าจังหวะเลงก็ไปซื้อมาใส่พอให้ยา
อืมนะก็ใส่เสมอนั่นแหละเอาแค่พอได้หายอยากนั่นแหละไม่ต้องให้มันเยอะ
เออ เออ เออนั่นเลยมันไม่ใช่ใส่มาแต่ว่าจี้ต่างดินอยู่บ่อยเลยจี้มาได้คาดไหม
อ่า นั่นแหละรากเป็นไงบ้างรากแดงไหมช่วงนี้
เออระเด้งระเด้งแต่ดีไอ้แต่ยอดดีนี่แหละนัวไปทำตาแกเลยจุดเละ
อ่า นะ
มันนั่นเลยแก
นั่นแหละ ถ้าใ
ตึงเขาว่าเออเดี๋ยว
บชุดแรกแก่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันมานับก่อน
เต้า
ใบชุดแรกแก่แล้วใบชุดสองมันหน้าฝนมัน3 เดือนสองใบ
นั่นเลยมัน
มันก็จะ อ่าเนี่ยเดือนนี้มันเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาโอ้นะน่าจะได้ดอกเดือนพฤศจิกาเนี่ยดอกของพี่ปีเนี้ย
ปีหวานเลยเรียนเช้าเลยปีพยายามไม่แต่งเงินทำบิ๊กนู่เบอร์เอ็นบิ๊กนู่อะไรต้องทำอะไรต้องทำเบอร์
นะ
อะไรต้องปรึกษากันเรื่อยๆก่อน
นะนั่นแหละของพี่มันไอเป็นแปรสะอาดอยู่แล้วไม่ได้ทำสารอยู่แล้วก็นั่นแหละเสมอแหละไปอ่ะ
ครับ ได้ได้ได้อะไรปีจะอะไรว่าปะนั้นเลยต้องปรึกษาเดี๋ยวบอกพิสูจน์ตึงเรียนอินนกจะเหลา
นะ นะแต่ถ้าอยากจะให้มันแต่ที่จริงเรามันสมบูรณ์หมดแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปเร่งอะไรมากเนาะ
ครับ
นะนะครับนะถ้าจะเป็นจะให้เป็น2488ก็ได้ นะสักหน่อยสักหยิบมือก็ได้นะ 2488
ได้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 อะไรปีว่าเวลาปีไปตลาดปะนั้นปีจะไปหาที่ร้านไอ้ปะนั้นเลยนะแกท้ามัน
เนาะ นะนั่นแหละ ถ้าจะเอาปุ๋ยสูตรเสมอก็เน้นไปที่16 17ก็ได้15มันแพง
ได้ได้ไอ้ไปเชื่อมใจมานี่ไม่รู้เหมือนกันไอ้เรียนน้อยๆก็ได้น้อยๆก็ไม่ใจเกิน2
<laughs> นะ นะ
โล 3 โลนี่
สูตรเสมอมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละนะแต่ว่ามันแค่15มันจะแพงกว่าเพื่อนเฉยๆ
ครับ
<laughs> นะ
แต่ว่ารวยต้นนั้นปีที่เอาไปใช้กับเรียนทุเรียนนั้นเลยทุเรียนประมาณ2 ปีเกือบเกือบ2 ปีนั้นเลย
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ก็ผสม
เอ่อ
ก็ฉีดได้เลยนะครับ
ปฐมไงอันนี้ปฐมจีเด่นไงปีก็เลยก็ตายเอวกำอยู่ถึงว่าเออมันนึกในใจเราก็จุลินทรีย์อยู่แล้วเรามามิกกัน
น่าน่าน่ะ
อ่า
ฉีดได้ฉีดได้ไม่มีปัญหา
นะครับ โอเค
นะ